ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะตลอดห้วงเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านใกล้แนวชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามอำเภอท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดและอำเภอพบพระจังหวัดตากกองกำลังนเรศวรโดยพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 เดินทางไปติดตามสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนในพื้นที่ท่าเรือบ้านแม่ตะวออำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเน้นย้ำให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 เพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าตรวจบริเวณแนวชายแดนป้องกันผลกระทบที่เกิดจากความไม่สงบบริเวณแนวชายแดนเพิ่มมาตรการการสกัดกั้นการกระทำผิดอื่นๆในพื้นที่ตอนในเพื่อให้พื้นที่แนวชายแดนนั้นเกิดความมั่นคงประชาชนปลอดภัยดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขอย่างยั่งยืนค่ะ